เจ้าก็อยู่ที่นี่เหรอเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว ข้าไปอยู่กับท่านได้ไหมข้าคิดถึงท่านจังเลย
ได้สิเออเออนี่นี่นี่เออท่านเป็นผู้คุมใช่ไหม
อืม
เออเด็กคนนี้เขาเป็นญาติของข้าเองนะท่านช่วยขังข้าไว้ห้องเดียวกับเขาได้ไหมฮะ
เจ้าคิดว่าที่นี่เป็นโรงเตรียมอย่างนั้นเหรอเข้าไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่ชายพี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ชาย
ก่อนเดี๋ยว
ไป
ชายห้องนี้ก็ว่างแล้วไว้ห้องนี้ได้ไหมล่ะเอามาไว้ห้องนี้มา
ก่อนพี่ชาย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อบอุ่นดี
นี่เดี๋ยวใจเย็นๆสิพี่ชายค่อยๆพูดกันได้
เข้าไปเข้าไป เฮ้ย เข้าไปเข้าไป
ห้องนี้เลยมาห้อง
อ้าวเฮ้ยนี่
อ๋อ
นี้มา
ออกมาได้ไงวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยกลับเข้าไป
เดี๋ยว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 จะทำอะไร จะทำอะไรนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
มันมุดมาได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าทำเด็กนะอย่าทำเด็ก
นี่
อย่าทำเด็กเลย
นะเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำ
ฟังข้าก่อนนะ
เฮ้ยเด็กเลย
เด็กนะจะหนีไปไหนอ่ะฮะเฮ้ยมาดิไอ้หนู
จะมีลูกหรือเปล่า ฮะนี่นี่นี่ เจ้าควรจะดีกับเขาเหมือนที่ดีกับลูกของตัวเองสิ
เออ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
เออใช่
ห้าม
ใช่แล้ว
ไปไปกลับเข้าไป
ตีเขาเด็ดขาดนะ
รุ่นลูกอ่ะ
ไง กลับเข้าไป
เอ้ยเอะอยู่ได้
อย่าทำเด็กนะเฮ้ย
หุบปากอ่ะ จับมันยัดเข้าไป
ฮะ
ครับเข้าไปไอ้หนูเข้าไปดิ
นี่เดี๋ยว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 
เออก็ดีเนี่ย
ออกมาได้ไงเข้าไปเข้าไป
ไม่เอา
เข้าไปเข้าไป
นะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิ
อย่าตีเด็กนะเว้ยอย่าตีเด็กนะอย่าตีเด็ก
เออ
หุบปากนะ
อ่า
โวยวายอะไรกันอ่ะ
เออ
เออ
เออฝาก
เนย
เออ
เออ
เออมีตะบูด
เออเออเอาละเอาละ มีอะไรก็ ค่อยนั่งพูดกันก็แล้วกันนะ นั่งพูดกัน
อ๋อนั่งนั่ง
เจ้ารู้จักกันแล้วเนี่ยโอ้ยแปลกจริงๆจับไปจับมามีแต่คนกันเองทั้งนั้น อะไรอะไร
อ่าอ่า
พระเจ้า รู้จักกันหมดเลยเนี่ยฮะ
อ่าใช่
เอ้ย
อ่า
มาเนี่ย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 
ฮะ
จับนางชีนะกับลุงจีนไปขังไว้ห้องนู้นไป
ฮะ
ครับครับครับ
ครับ
เอาไปไปออกไป
ออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมา
ออกมารู้จักกันเยอะมากไปไม่ดีออกมาออกมาออกมา
จีนนะจีนลูกจีน
อ่า
ไม่ต้องพูดแล้ว
ชี้
ไง
ออกมาเลย
นายชี้
อย่าขยับ
ออกมาเลยออกมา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 
ไม่ใช่นางชี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้
ชี้โธ่
ไม่
อยู่กันได้อยู่กันได้
อยู่เงียบเงียบ
โอ้ย
เงียบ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 
อืม
อืม อยู่เงียบเงียบนะ
อืมอ้าวแยกกันซะแล้ว